โอเคครับ รูปนี้นะครับ ดำจับกินขาวครับ คราวนี้ก่อนอื่นที่เราจะต้องรู้ก็คือดำเนี่ยที่ถูกล้อมตรงนี้มีกี่ลมหายใจนะครับ สองเม็ดตรงนี้นะครับ ก็จะมีลมหายใจ ใช้เป็นวงกลมแทนแล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดำมีสี่ลมหายใจครับ แล้วขาวล่ะ ขาวห้าเม็ดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็จะมีลมหายใจเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นกันนะครับ เมื่อมีสี่ลมหายใจแบบนี้นะครับ ดำสามารถจับกินขาวได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราปิดธรรมดา อาจจะไม่ได้กินนะครับ ลองมาดูกันนะ ถ้าเกิดเราเบียดธรรมดาแบบนี้นะครับ ขาวปิด ดำสกัดจุด ขาวจะเบียดนะครับ เพื่อสร้างสองห้อง ถ้าดำไม่ยอมนะครับ ขาวก็ตอกลงมาตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปตรงนี้จะสังเกตดูว่า ขาวเนี่ยจะมีห้องข้างในใช่ไหมครับ เมื่อมีห้องใหญ่ข้างในเนี่ย มันทำให้ลมหายใจเนี่ยเพิ่มขึ้น มาลองดูจนจบนะครับ ถ้าดำเดินจับกินจากด้านนี้ใช่ไหมครับ ขาวก็ปิด ปิดจากด้านนี้จริงๆขาวไปเดินที่อื่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะจับกินก็ง่ายๆครับ ก็แค่ปิดธรรมดา เนี่ย ตรงนี้มันไปเดินที่อื่นอย่างทันนะครับ เพราะว่าถ้าเขาอาตาลิมากินใช่ไหมครับ สังเกตดูว่าเขาต้องค่อยๆมาเดินลดลมหายใจ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยดำอยู่แค่สองลมหายใจนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างห้องใหญ่ของขาวเนี่ยเป็นการเพิ่มลมหายใจวิธีหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเบียดไม่ได้นะครับ เราต้องหาเม็ดอื่น นั่นก็คือการ สกัดจุดครับ พอเราสกัดจุดเนี่ยขาวก็จะเดินได้แค่สองทางเท่านั้นเองนะครับ ก็คือถ้าไม่ปิดที่ ดี สอง ก็ต้องปิดที่ ซี สอง เพราะฉะนั้นเราจะมาพิสูจน์กันทีละเม็ดนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่ขาวเนี่ย ปิดที่ ซี สอง ก่อน ดำจะต่อลงครับ ขาวปิด ให้ดำเบียดอีกด้านหนึ่งนะครับ รูปตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขาว อัตลิมาดำก็แค่เชื่อมนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ตัดในอนาคตนะครับ รูปนี้ถ้าเกิดขาว เดินปิดลมหายใจใช่ไหมครับ ดำก็ปิดต่อ คราวนี้ ขาวเหลืออยู่แค่สองลมหายใจเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงก็ต้องเชื่อมถูกไหมครับ พอเชื่อมเสร็จก็โดนอัตริรูปนี้ก็ตายนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อกี้เราเดินที่นี่ เกิดเขาเดินที่ ดี สอง ล่ะ เราจะทำยังไงครับ เราก็แค่เบียด แล้วก็เชื่อมครับ ถ้าตรงนี้เขาเชื่อม ป้องกันการโดนตัดนะครับ เราก็เบียดอีกด้านหนึ่ง อัตริแล้วก็เชื่อมเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเราก็ยังขู่ตัดเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปตรงนี้ก็ตายเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีทางดิ้นทางอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย รูปตรงนี้อย่าลืมนะครับ ต้อง สกัดจุดนะครับ ถึงจะได้กินนะครับ สำหรับรูปนี้ก็เท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ